สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญนะคะ ก็เอาโมทนาบุญ
ขายแล้วยอมต่อย
เอาบุญมาฝากนะคะหมักเฟืองใช่ไหมพี่รู้ไหม อันนี้มีประโยชน์นะ
ทีมนี้คือทีมเตรียมของ
อืม
เอ้ยเอ้ยมีไอ้นี่ ทำไมไงอะไร
เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
มีอะไร เอาไอ้นี่นะชีสเค้ก
อุ้ยมีขนมชั้นด้วย แต่ไม่กล้ากิน
ใครทำหนมฉันน่ะ
คุณนา คุณนา
อันนี้น้ำพริกกะปินะคะ
ใส่กรอกอีสาน
สวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ
พี่พ่อมากินข้าวจ้ะพี่
กินข้าวค่ะ
ใส่ใส่กรอกอีสานมา
ก่อนที่มันจะหมด
มาจากแทมป้า
ทุกคนตอนนี้
อันนี้เขาไปออนเดอะเวย์มันบ่
เรามาทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหลังจาก
ไปอันทางอันเนพูดเขาโอคาลาเจ็ดสิบห้าซาวไอเจ็ดสิบห้านอต
พระอาจารย์สรรอาหารเสร็จ เราก็ญาติโยมก็ฉันอาหารไม่ใช่ฉันอาหาร <laughs> คือรับประทานอาหารหลังจากหลังจากพระสงฆ์เรียบร้อยตอนนี้เราจะไปไหนกันเนี่ยฮะเราจะไปรัสกินใช่ไหมพี่ต่อย
แต่มันมันมันตีมัน
ไปทางพุ่นแหละ
ไปรัสกินใช่ไหมเราจะไปรัสกิน
ตีออก
ด้านเวย์แหละ
กัน
อืม
เราจะไปเยี่ยมคุณแม่จันจิรา จันจิราจูแจ้งนะคะ แม่จันจิรา แต่เราจะไม่ไปเราจะไม่บอกนะทุกคนเราจะไปเคาะประตูหน้าบ้านแก คอยดูนะแกจะร้องวากหรือเปล่า หรือไม่กล้าเปิดประตูไม่รู้
เมื่อเช้านี่ขึ้นรถเอามันเป็นยังคือหูว่ากูสิไปพามริเวอร์โรด ต้องใส่ทุกวันพฤหัสทำเสร็จไปแล้วนะ
เออแมน
อือฮึเอาสิไปเนพูดเป็นบ่
อันนี้อันนี้เจ็ดหาแมันบอกคะนี่
อืมพอดีมันถิ่มอันแก็บไว้ให้ก็เลยได้ปื๊บคอยบ่ฮู้เด้ค่ะขับเทนรถเทนแรก
อ๋อ ไอ้น้องเปิ้ลมันไปเซ็นโลโก้ มันบ่ได้ขึ้นทางด่วน
แมนไปห้างพูดอันก็บอกแล้วเซ็นเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเลี้ยวซ้ายไปตรง
อืม อือฮึเลี้ยวซ้ายไป
จ้ะ
ไปเลย
นางนางบ่กล้าขึ้นทางด่วนคือพี่
ไอ้อิหยังก็ไอ้เอ่อ
อันนี้ warehouse
ซาราโซต้าน่ะ
เนาะเออ
พี่ต่อยอันนี้ warehouse ของหยังเหรอเนี่ยอ๋อโคคาโคล่า
ก็อ่านเอาตัวเมื่อสูมีตา มันติดกันเป็นแหลดแปด
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะเนี่ย
มันติดกันแหลดแปดบ้านสมัยใหม่
อืม หายหายอันอันหายใจก็บ่ค่อยดัน
อืมจงไปแต่ตารอดหม้อเขา
ใกล้ๆมันบ่ไกลกันคือตะกี้อันคือตะกี้มันบ่
อือฮึ นี่เบิ่งบ้านพี่น้องบ้านในอเมริกา
ไปแม่จะมาอยู่ให้หยังกลางถนนเนี่ย
บ้านในอเมริกาก็จะไม่มีรั้วนะคะ
ไปทำแม่
ไม่มีรั้วนะคะดูสิ
เหยียบโลด
อืม
บ้านติดกันติดกันแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม
โอ้ย
หลังติดกันติดกัน
หลังไหนเนาะอ่าเราเอายังไม่ถึง เดืออีกซอย
เราจะมาเราจะมาเรามา
โอ้ปกติกุ้งมาอีกด้านหนึ่งถึงว่าอะไรมัน
เรามา เราจะมาแบบไม่บอกกล่าวโดยทุกคนจะมาเคาะประตูนะคะ
บ้านแกง
ให้พามาอีกกับพาพอหอดเด้อมึง
แม่ถ้าพามาอีกหนูก็จำบ่ได้เด้นี่
จำมาได้คือกันแหละใส่ GPS เนาะ
อ๋อเออ
จำไม่ได้เลยถ้ามาเนี่ยแต่รู้ว่าบ้านแกนะมันติดกับน้ำ
หากำลังหาต้นนั้นอยู่ยังไงต้นไอ้พระพึงสีเขียว
เออ
บ้านแก
นั่นต้นนั้นหรือเปล่านะ
ก็เพิ่งกำลังชอบ
ต้นนี้ใช่ไหม
เก้าสองศูนย์เหรอ
เออนี่ว่าแล้วจำได้ในรูป
ฮิฮิฮิ
อืม
ฝนกำลังตกพอดี
ฝนกำลังตกพอดี
เรียน
เออ for sale บ้านหลังนั้นนะ
เบิ้งเบิ้งก็มีอันเตยมันไปอยู่ข้างในผลปกติอยู่ข้างนอกหลาย
อันเราว่ามีต้นกะเพราอยู่หน้าบ้าน มาเนี่ยต้นกะเพรางามปานอย่างนั้น
ถึกได้ฝนเด้
อือฮึมามาถึงแล้วทุกคน
ปะปะเข้าไปฝนสิตก
มาถึงเดี๋ยวเราจะไปเคาะประตูกันนะว่า แกจะมีปฏิกิริยายังไงมาทุกคนเราจะลงรถกันแล้วนะคะ เราจะมาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ดูกัน พี่ต่อยไปแล้วโอ้ยฝนตกพอดีเลย เราจะมาแบบไม่ได้นัดหมาย ดูดูแกจะมีปฏิกิริยายังไง
มีคนโทรบอกแกแบบว่าเราจะมา
ไม่โทร
กำลังโทรเห็น
เอาโทรไม่งั้นเดี๋ยวแกไม่เปิดประตูให้
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลแม่เงียบไปเลย
โอ้ยเสียงป่า
บ่แม่นเพิ่นละเพิ่นละ
โนเขาลากเขาลากรถขยะ
โอ้ลาก ไม่ตกใจ
โอ้ยจะเป็นเพิ่นเลี้ยงยุงเนาะ ยุงนะเนี่ย
แม่น
อันน้ำก็โมโหดมีแต่ตัดกินนี่เห็นอยู่นี่
แกหลับหรือเปล่า
แกจะเดินได้หรือเปล่าไม่รู้ แกนั่งรถเนี่ยลืมไป อันอย่าโทษไล่เด้ออันอินเทอร์เน็ตบ่มีเจ้าต้องโทรบ่โทรเรา
ฮัลโหล Please leave your message for eight one. เสียงดัง โทรไล่จังไดโทรเบอร์ธรรมดาแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวแกบอกแกจะมาเปิดประตูทุกคนเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน
จ้า โอ้
โอ้ยแม่
โอ้ ลูกลูกมาเลย
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ เข้ามาลูกเขาโอ้โหแล้วใครจะต้อนรับเนี่ยไม่มี
โอ้ยใครจะต้อนรับล่ะ
ใครมีอยู่
โอ้ ได้รถใหม่ โอ้
ไม่ใช่รถเก่าอะไร
รถเก่าอะเนี่ย
มาลูกก้มมา
มา
จ้าแม่
มา อืมรถเก่า ไอ้นั่นมันล้อมันเปิดเดี๋ยวไว้ให้ทำใหม่
คิด คิดว่าคิดว่ารถใหม่โอ้
เปล่ารถใหม่ลูกให้อยู่โน่น
เออ
โอ้โอ้ยขอบคุณมากเลย
มา มามาแล้วมาถึงแล้วเนี่ย
จ้าล็อกตรงไหนข้างบนข้างล่าง
มาไม่ต้องร้องแล้วลูก
เดี๋ยวก็
ไปไปลูกไป
บ้านก็มีหมาเหรอ
นั่งเลยบ้านก็
ไม่มีหมา
นะ
รกเว้ยแม่อะไรต้อนรับ
ไม่มีหมาแกไม่เลี้ยงหมา
ไม่ที่ได้กลิ่น
อ่าไม่มีอะไรแม่นี่เอา
สงสัย
มันไม่มีแอร์
กับข้าวมาฝากนี่
โอ้บ้านดับ
โอ้
แอร์ดับ
อ่ะอ่ะพี่ไปเล่าเขาฝากน้อยนามาให้ด้วยเนี่ย
ใครมา
อืมแล้วกับข้าว
ใครอ๋อพี่ไปแล้วเหรอ
จ้า
แม่กำลังจะแช่น้ำเกลือไง
กำลังจะแช่น้ำเกลือ
อ่า
แช่น้ำเกลือที่ไหนที่ขา
เอาเอาเอาเท้าแช่น้ำเกลือ
แช่เท้าแช่
โอ
น้ำ
เอาลูกนั่งก่อน
้
น้ำส้มก็ดีนะแม่
ลูก มันร้อนนะลูก
เออทำไมวันนี้แม่ไม่เปิดแอร์เหรอ
แอร์ที่ไหนแอร์เสีย
แวเสีย
อ๋อ
บอ
แอร์เสียเป็น
แอร์เสีย
กว่าเวอยากให้ใครมาตอนเนี้ย
อาทิตย์
อ๋อ ถึงว่าแล้ว
เอามานั่งมานั่งแม่เดินมานั่ง
กลิ่นมันเลยอับ
ต้องเปิดหน้าต่างนะแม่เอาเปิดประตูนี่ออกเออ
เขาบอกคนอยู่แล้วมันมานั่ง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แกเปิดอยู่
เออ
เดี๋ยวฝนก็ตกก็เย็นแล้ว
แกยังดีแกได้มานั่งอยู่ตรงนี้
อุ้ยเนี่ยชอบตรงนี้นี่
อืม
อะไรลูกไปดูลำไยลูกจะที่ไหน
จะไปโหลดก่อนว่าไปน้ำเลย ฝนมากำลังตก
นี่พี่ต่อยหนูจะมาขุดเอาลำไย
เธอจองกันเรียบร้อยแล้วใครจะเอาเลย
หนูจะมาขุดเอาต้นหนึ่ง
เอาไปโหลด
พวกคุณเด้อไม่อยากได้เท่าแล้วแต่คนฝากไม่กินก็ยังกินบ่ไหวอยู่
ฮะ
บ้านนั้นก็อย่างเงี้ย บ้านบ้านบ้าน บ้านคุณเล็กคุณตัว อย่างนี้เลย เพราะมันนอกเมืองที่มันเยอะแล้วที่มัน
ปลาเยอะนะเนี่ย
ที่มันเยอะแล้วที่มันถูกกว่าในเมืองเขาเลยค่ะ
หลังบ้านแก
เดินไปเกือบถึงไอ้ขวดไม้เลย
อันนี้คือครัวไทยแกนะเนี่ย
บ้านบ้านกุ้งเนี่ยถ้าทำแนมออกไปมิตรปลา
ก็ยังดีนะ เราได้มีมานั่งมานั่งอัน
อืมแมน
เนี่ย ตากอากาศเนี่ย
เฮ็ดดีนั่นแหละเนาะ
อืม
อืม
ยังดีนะเนี่ย
ข้างนอก โอ้ยนางนี่ก็นอนแบบหลับไปเลยนี่แหละ
แม่นอยู่ ยังได้สวิงเด้อเนี่ย
ถ้านอนเลยแกล้งแกล้งเจ้าของเนี่ย
กลางคืนยังนอนนี่ได้เด้นี่เนาะ
แม่นได้
บ่มีแอร์
มันบ่มันบ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮา
มันบ่เป็นตาย้านอืม
อุ้ยนี่เห็นบ่อันหมู่บ้านเขามีอันพวกโซลาร์เต็มไปหมดเห็นบ่
จ้ะ
เต็มหมดเลยน่ะ ทุกทุกหมู่ทุกบ้านเลย
ประหยัดไฟ
ป๊าดมันก็เฮ็ดดีแต่ว่ามันบ่แม่นน้อยๆเด้น่ะติดทุกอันเลยน่ะเห็นบ่
อือฮึ
ข้อยว่าก็เห็นได้เนี่ยบ้านเพิ่นมี
พี่สงสัยว่าเขาเจ้าจ่ายเดือนละเท่าไหร่ฮะ
โบราณ
อ๋อ
อีกขนม
อ๋อ
สวัสดีค่ะแม่จันจิลา
อันหนึงนะ
สวัสดีค่ะ
ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นมั่งแล้ว
อย่าคิดมาก
วิ่งได้แล้ว
เอ่อ ช่วยเหลือตัวเองมั่งได้แล้ว
อย่าคิดมาก
แต่ยืนนานไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ยืนนานไม่ได้ต้องเกาะต้องหาอะไรเกาะ
อย่างนี้ไปเที่ยวซันหวาไม่ได้นะสิ
ก็นั่นนะสิไปสันหวาไม่ได้อะ
ไม่ได้ไปเที่ยวซันหวานะสิเนี่ย
ไม่ได้เลย
โอ้
อืม ไม่ได้แล้วลูก
ไม่พาไม่พาไปเที่ยวซันหวาแล้วนะเนี่ย
อ่ะ ขนาดเนี่ยว่าพาไปเที่ยวที่อื่นเถอะอย่าไปเลยสันหวา
แล้วชวนหนูไปทำไมซันหวา หนูก็ไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้อ่ะ มันติดปากอ่ะ ก็ลูกพูดสันหวาแม่ก็พูดสันหวาเลย
เหมือนคุณถมจะไปพานามา
พี่มาเลยนะน่ะ
อืม
โอ
แล้วทำทำ
้
ไม่ได้ทำอะไรพี่ต่อยพาแล้วไปทานที่วัดมาอืมอืม
ไปช้อปปิ้งมาเหรอเนี่ย
เนี่ย
ก็กระทัดรัดดีนะบ้านกระทัดรัดดี
อือฮึ
ฮะ
ร้อนกันไหมเนี่ย
ร้อนนะดิ
ก็ร้อนอยู่
เออ
เดี๋ยว
แต่โอ
ร้อน
จะอยู่ไม่ได้นาน
เค
แล้วเพราะว่าร้อนพี่ต่อยอะโดนร้อนไม่ได้พี่ต่อยเรา
ร้อน อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อน เพราะว่า
ผิวงามนะเธอเนี่ย
อ่าเออพี่
มัน
พี่เปิ้ลแต่งตัวอย่างเงี้ยสวยเนี่ย
มันต้องรอ มันต้องรอไอ้นี่ รอบอร์ดอะรอ
รอบอดที่พี่ต่อย
บอร์ดของแอร์ไม่รู้ว่ามันส่งมาที่
ชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนอะรอ part มันถึง
กินจวน
นี่
มันถึงมันจะมาซ่อมได้
สงสัยมันมาจากเมืองจีนหรือเปล่า
สงสัยบอกนางขนาดนี้มาจากเมืองจีนเหรอไปถามมัน
เออ เออ
ต้นเขาสั่งผักมา
พอพอถึงเวลาหนูจะได้มีคนให้ไง
เหรอ
มีสิลูกโอ้บอกแม่เลยเดี๋ยวจะไปหา
กุ้ง
จ้ะ
ถ้าเธออยู่ใกล้ซันหวานเหมือนพี่เนาะ
เกิดว่า ชายคนฉลาด
ใช่ใช่
เธอไม่ต้องสั่งเลย
คนไหนที่มันมีเมีย
ค่ะ แต่อันนี้มันจะไอ้นี่นิดนึง
อายุน้อยกว่า
ใช่
อันนี้ไม่ค่อยสวย
มันฉลาด แต่พี่เกิดเป็นอายุเท่ากัน
โอ้ย
แต่อันนี้ไม่สวยโอเค
เออ
ไม่
อยู่
เพราะพี่เกิดที่สามสิบ
สวยเลยอันนั้นน่ะ
อันนี้ไม่สวย
เอ็ด November พี่เกิดสิบสาม November เขาเกิดสามสิบเอ็ด
อันนี้ไม่สวยไม่เป็นไรเพราะ
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
December
ลูกลูกลูกน้องน้องกี่ปีอะ
ถูกกว่า MD
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ที่วอลมาหัวละเก้าสิบเก้าเซน
วอลมาร์ทมันนี่นี่พี่มันแข็ง
แข็ง
หนูชอบอ่อนๆ
ใช่ไหม
เอ่อเปิ้ลขยะพี่อยู่ไหนถังขยะ
นะ
ขยะอยู่ทางนู้นจ้ะ
โอ้ผักอันนั้นสวยนะ
ผักคะน้าสวย
โอ้ยสวยอืม
แต่แต่ก็ไม่ใช่สองอาทิตย์
ผักคะน้าสวยมากเลยอ่ะ
คณะหมูกรอบ
ห้าวัน
อ่า
คณะหมูกรอบ
ผักคะน้าสวย
คะน้าสวยมาก
เอออยากกินคะน้าหมูกรอบเดี๋ยวหมูกรอบไปซื้อตรงโน้น
อืม
ลูกแต่ก่อนเป็นสาวอะสวยตายต่อยอะ
อืม คณะคณะหมูกรอบ
ต่อสวย
อืม
ไอ้ต่อยได้เหรอ
นึกนึกอยากกินอยู่เหมือนกันนะแม่คะน้าหมูกรอบเนี่ย
ว้ายพี่ ไปใส่ชุดนักศึกษา
แต่คะน้าสวยจริงเนาะ
ไปต้องดึงเสื้อลงมาอย่างนี้เพราะให้มันกดท้องไป
อ่า แล้วหนูซื้อไอ้นี่ไง
แต่ไม่เคยใส่เห็นจำกัด
โอ้
ลูกชิ้นปลา
ท้องมันใหญ่
อันนี้เท่าไหร่ลูกชิ้นปลา
พุงมันใหญ่อย่างเงี้ย
มีพุงถ้าตอนนี้
เออ
แปดจุด
ไม่เห็น
มันมันลูกสาวแม่
เท่าไหร่
นี่
คน
แปด
นี่ไง
โต
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ค่าส่งค่า
กุ้งนี่ไง
ถ้าไม่รวมเพราะหนู
แค่นั้นเอง
ทั้งหมดหนูสั่งไปห้าสิบ
มันลูกสาวแม่คนโต
โอ้ยถูกมากเลยของห้าสิบบาท
ไอ้คุณชายมันลงตรงนี้มันลงตรงนี้ตรงนี้มันไม่ลง
เออทั้งหมดน่ะประมาณห้าสิบเหรียญ
ถูกมากเลยอ่ะ
ลงตรงนี้ลงอยู่
ไอ้พวกมาลงที่ผมเนี่ย
แล้วปลาหมึกก็ชิ้นมันใหญ่นะเนี่ย
เห็นไหม
มัน
ปลาหมึกเนี่ย
ดีกว่าเธอไปร้าน
ลูกสาวแม่คนโตอ่ะ
เธอกว่า
นี่
ป่องอยู่ข้างล่างนี่ตรงนี้มันไม่ลง
โอ้ยมันอ้วนมันมันมัน
ลูกชิ้นรวม
ดีกว่าเธอไปร้านแล้วไอ้
โอ้ยจะตอนเป็นสาวแต่ไม่เคยเนี่ยเพลงนิ่งเลย
พี่เปิ้ล
น้องกุ้ง
เจ้าจ๋า
มันเตี้ย
มันเช็คไม่ได้
วะ
ลูกสาว
ห้าสิบเหรียญเนี่ย
มันเช็คไม่ได้
ได้ของตั้งเยอะตั้งแยะ
เออคือซื้อแท้
เนี่ย
มันเช็ค
เนี่ย
ถึกอยู่นะหาสิบเหรียญเนี่ย
ได้อยู่แต่มันมันไม่ใช่ว่าเช็คได้ทุกคน
อ้าว
บ่ค่าส่ง
ถูก
แล้วมันอ้วนมันเตี้ยนะ
ค่าส่ง
ค่ามันรวมแล้ว
ลูกอ้วนมากโอ้ยไม่ต้อง
ไม่รวมแล้วทุก
มันมัน
เลยเดี๋ยว
อย่าง
มันคือมันฟรีค่าส่งแล้ว
เองลูก
นี่พี่ต่อย
ทั้งหมดเกินอ่ะ
น้องเปิ้ลสั่งของห้าสิบเหรียญได้ตั้งเยอะนะ
โอ้ อืม
ใช่ที่วีใช่ไหม
วี
ฟรี
วีอ่ะฮะวีพี่ว่าพี่จะสั่งอยู่ปูนาแต่พี่ยัง
เนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรตอนเนี้ย
เนี่ยนางนางได้ตั้งของตั้งเยอะเลยอ่ะ
อ๋อถ้างี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
อืมห้าสิบเหรียญ ถ้าสั่งมากกว่าห้าสิบเหรียญฟรีด้วย
ฟรี
Delivery ฟรี
เนี่ย delivery ฟรี
นี่ก็ฟรีไง
มะพร้าว
นี่ก็ delivery ฟรี
มะพร้าวอย่างไอ้ส สงสัยไอ้สั่งวีเปล่าไม่รู้
เออ
ลังละสิบแปดเหรียญปูนามะพร้าวเก้าลูกสิบแป้
โอ
เห
ดเหรียญ
ใช่ใช่
รอ
โอ้
วีค่ะวี
อ่าฮะ
ถูกมากเลยนะ
ถูก
อ่าฮะ
เนี่ย ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เอ็นอันนี้เอ็น
ลูกชิ้นเนื้อทุกอย่างอยู่ในเนี่ยฮะ
เอ้ย
ค่ะ
ดูผักสิ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
พี่พี่เปิ้ลรู้จักไอ้ไอ้เจ้าพวกเจ้าของร้านเยอะไหมเนี่ย
มันเป็น
เจ้าของร้านอาหารไทยเนี่ย
อ่าไม่
รู้จักเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่รู้จัก
นี่ลูกอะไรอ่ะ
รู้จักร้า
ลูกไอ้
เนี่ยมาตำส้มตำอร่อยนะเนี่ย
น
โอ้ยข้าวมีบักฮงอย่าไปซื้อไม่ตำให้หยัง
อันนี้นึกซื้อมาจากวามาเอามาแกงส้ม
แกงส้มก็อร่อย
รู้จักร้านตรงแถวบ้านพี่ต่อยอะ
อุ้ยคะน้าน่ากินไม่เอา
งามมากคะน้างามมาก
ไปไหน
ว้าว
ตรงแถวบ้านพี่ต่อยน่ะไอ้ตรงร้านไทยเบซิลอะ
เอาเหรอ อ๋อ
ลูกลูกต่อยเอาพริกขี้หนูไหม
รู้จักเจ้าของร้านไหม
ไม่เอาแม่แต่เพิ่งซื้อมา
เจ้าของร้านเรารู้จัก
อะ
เอาเหรอ
แต่เพิ่ง
พริก
ฝาก
ซื้อมา
ขี้หนูเม็ดเล็กๆนี่พริกขี้หนู
ฝากไอ้ฝากน้ำก๊าซไอ้
พริก
สวนน่ะ
ฝากการ์ดให้เขาหน่อย
บักพริกที่เสียที่กูน่าเอามาให้
แต่ แต่ถ้า
เอาบ่ได้แช่
มัน
เจอเขานะ
แข็งบ่
มันอยู่ในบ้านพี่นั่นแหละ
นาน
ไปไปฝากให้เขาก็ได้
คือบ่แช่แข็ง อ๋อ เสียบ่แม่นเสีย
บ่แม่นเสียมันเน่า
อันเนี้ย อันเนี้ยกุ้งทำรับทำตัว นี้ต่อใบ
I lost it I don't know where
ๆอ๋อต่อไป
เว้าเป็นตาหน่าย
เริ่มแต่ อืม
ฮะ
พี่ว่าพี่จะ
พี่สิไปหาสิปลูกเมื่อวานนี่
สอบอยู่แหละ
เอาเหรอ
กลับมาจากออร์แลนโดสิปลูก
ว่าจะอ่านสอบอยู่แหละ
ห้องห้อยพริกก็น่ามาสั่น
เอาเลยจริงอ่ะ อืมททำไมพี่ถึงอยาก
โอ้ my
โอ้ยบัก
สอบอ่ะ
god
บกบัก
เผื่อเวลาไปสมัครงานที่อื่นมันถามเรามีเราจะได้มีภาษีมากกว่า
อ๋อ จะเดี๋ยวจะให้
มากแม่เขายืมเราก็ลืม
มาไม่ได้ช่วยแล้วแบบว่าไอเนี้ย
เรายืมเขา
ปกติกุ้ง
แม่
เขาไม่ให้
คัดคนหนึ่งร้อยห้าสิบ
แล้วเวลาเขาเห็นอะไรนะเขาบอกเออหนูอยากได้แกก็จะซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาเราเอาเงินให้
รวมเอกสารด้วยค่าสอบด้วยอะไรเงี้ยเพราะกุ้งต้อง กุ้งต้องเสียค่าส่งอ่าส่งเอกเขาต้องส่งเอกสารมากุ้งต้อง
ลืมเวลาเอาเงินให้แกไปเงี้ย
ส่งเขาส่งมาให้กุ้งแล้วกุ้งส่งไปให้คืนให้เขาเขาคิดตังค์หมดไง
พอพอพอเรารู้อายุเท่าแม่แล้วก็รู้เองอ่ะ
แล้วถ้าคุณสอบไม่ผ่านนะ
เออแล้วก็รู้เองเราลืม
เดี๋ยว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 มันจะบอกว่าพวกสองคนนั้นใจฉันข้าง
ไม่อ่ากับกุ้งผ่านอยู่แล้ว อืม การันตีได้แล้วก็บอกบอกพี่เขาถ้าพี่รู้บอกบอกเขาว่า
My God
ถ้าพี่เขาต่อกับกุ้งนะคือว่าการันตีผ่าน
ไปถึงบอกไปอยากตายทีหลังมันจ้าง
อืม บอกเอ่อถ้าเขา
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ดูอ่านเองเพราะว่าพี่เคยไปสมัครงานอีกที่หนึ่งมันขอ ServSafe
นี่ไงลูกตะลุมปุ๊กเลยอ้วนจะตายเลยลูกคน
manager เหรอ
เออมันไม่ได้ขอ
โตแม่
employee มัน
manager employee
ตอนนี้ผอม
เป็นอะไรร้านอาหารเหรอ
แล้วพอดีพี่ไม่มี มันบอกว่าถ้าเธอไม่มีฉันให้เธอ
เขาเป็นไงของอ่ะ
ไม่รู้พอ
ราคานี้แต่ถ้าเธอมีมันจะให้
มันตอนมันเป็นเป็น
บางคนแก่
ให้สิบแปดเหรียญแต่ว่ามันได้น้อยกว่าที่เก่าพี่เพราะที่เก่าพี่เนี่ยมันไม่มีแล้วมันให้พี่สิบแปดจุดสองห้าแต่พี่ก็เลยคิดว่า
อยู่เตรียมอุดมนะโอ้โหอยู่อยู่มหาลัยก็ผอมปูโอ้ไม่ไหว อืม
เอ้ยปูนา
พี่อะอยากมีไว้เผื่อพี่ไปที่อื่น
ถ้าพี่ให้สิบเธอก็ติดพี่อีกสี่
ใช่ทุกห้าปีพี่ต่อเลยเพราะว่าตอนนี้มันเมื่อก่อนนี้ฟลอริดามันไม่ค่อยมี
ดีมาก
โอ้ยบอบอห้าหกเก็บเก็บ
กุ้งได้งานก็เพราะเวลากุ้งเมื่อก่อนเนี้ยกุ้งก็มีตัวนี้แหละไปสมัครงานเขาก็รับทันทีเพราะเขารู้เรามีเขาเรา training แล้วก็เขารู้ว่าเรารู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด
ฮะ โอ้ย เอาไปให้แม่ให้แม่นะ แม่ก็ไม่ให้หรอกกูเก็บเอง
เอาไปเอาอะไรกันดิลูกลมลม
ลมลมแรงลมแรง
มันตกใจ
ลมลมมันแรงลูก
อู้แต่ลมมันมาทางนี้จริง
มันบอกว่าให้แม่แต่บอกแม่แต่ก็ไม่ให้กูใส่เอง
ๆ เจะฮู้ว่าล่ะอันเจะพวกเจ้าของร้านน่ะจากเอาไปแจกให้แน่เนี่ย
คนเคยเปลี่ยนไอ้พวกไอ้ SafeServe บ่
ลูกลูกลูกพาไปเอาสีอะไรแม่สั่งมาสามสี
เออ จากบ่หลายบ่
ซึ่งมื่อนี้เขาตรวจสมบ่
สีแดงมีม่วง
เอาตัวถ้าผู้ใดมันว่าว่าผู้ใดเขาใบเขาสิเหมิดหรือว่า
อ๋อเป็น renew บ่
คน เออพวกใดเขาสิต่อใบหรือว่าอันพวกใด
แต่ม่วงเขียว
แม่
ที่ว่ามันใบมันสิเหมิดอายุหรือว่าเจ้าของร้านสิผู้ใดสิ
เออแต่แม่สีเขียวสวย
เขาเฮ็ดให้บ่นี่
เปิดร้านใหม่คอยเป็นคนรับเฮ็ด
โอ้
ฝากไว้ให้แน่เจ้าของร้านผู้ใดก็ได้
ชอบใส่อ่ะ ไปใส่สีแดงมันขึ้นอยู่แม่
อืม
อันเบอร์คอยเบอร์คอยอีเมลคอย
แต่แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบสีแดง
โอ้ไอ้ที่
ไอ้งงานรับพิเศษคอย
ไปชอบไปไปไม่ชอบสีแดง
โอ้งั้นไอ้ไอ้ job
เขาเขาเขามีใบ
แล้วหนูชอบกิน
แต่สีแดง
อนุญาต
ผักไอ้นี่ไง
มัน ขึ้น
มาผัด
ปก
เธอ
ผัด
ฉ่อยบล็อกฉ่อย
ชอบเหรอ bok choy พี่พี่ไม่
ผัดชอย
อืม
ชอบเลย bok choy ไม่รู้เป็นอะไร
หนูชอบกินเวลาผัดผัด
ย่ามันบอกว่า รู้ว่า
ผัดใส่น้ำมันหอยไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์อ่ะ
พี่ว่ามันเป็นกากเวลากินแล้วมัน
เมื่อ
เหรอ
กาก
โอนโทน
แต่ว่ามันก็กากอีหลีนะมันก็มันเป็นกากอาหารอีหลีที่ดี
ดาร์
อืม
สำหรับ
โทน
ดีสำหรับใส่เฮา
นี่เธอ เธอสั่งซื้อผักจีนเนี่ยเธอต้องล้างดีๆนะ
ฉันบอกว่าแต่เห็นฉันโอ้อีแม่นี่หว่า
อ่า
แช่เกลือแช่ไอ้เบกกิ้งโซดา
G
มัน
หน่อย
GMO คักๆใบใหญ่ปาน
อีแม่นี่หว่า ไม่
เออ
หัวใหญ่
ได้เลย
โอ้
ตัวเดียวฮะ
chemical ทั้งนั้นเลย
อ่าดีแหละพี่เปิ้ลพอดีแหละเพราะว่ากุ้งมีคนเขาติดต่อแล้ว
อันนี้ ที่ที่ที่แรก
อ๋
กุ้งจะสั่งเอกสาร
ที่ที่แรกไป
อ
พอดีไง
เห็นมีอยู่ตัวเดียวเฮ้ยเอาเอาเอา
กำลังเพราะ อยากสั่งหนังสือแล้วสั่งเอกสารมาแล้วมันจะได้ทีเดียวกันเยอะ
เออ
เดี๋ยวจอมกลับมาแล้วเดี๋ยวแม่ไปให้ที่วัด
ไง จริงๆสองคนสองคนกุ้งก็ได้
อะไร
อืม
นะ
นะ
อะไรจอ
แล้วว่า ready
ไป
ไป
นะ
ไปนะแม่นะ
กาแฟเนาะมึงหันก่อนสิ
จ้า
แม่ไปค่ะ
จ้าลูก
ง่วงง่วง
ไปเยี่ยวไปไป
ขอให้ลูก
ไปที่ละ
ไปไป
สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองทั้งสาม
ค่ะค่ะ
อย่าลืมนะแช่กง
คนนะลูกนะ
ค่ะ
ใส่เกลือเบกกิ้ง
เลยนะ
ค่ะ
โซดา
นะ
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนนะลูกนะ
น้องเปิ้ลห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ ห้องน้ำตรงนี้ก็ได้ห้องน้ำห้องลุงก็ได้
จ้า นะกุ้งนะอ่า
อ่าแม่
นี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้
โอ้แม่หวัดดีจ้ะโอ้ย
ขอบคุณมาก อ่า
แม่หวัดดีจ้ะ
ห้องเดียวก็ได้
จ้าลูกขอเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจน
โอ้สาธุแม่
หมดทั้งหมดทั้งทั้งสามคนเลย
ขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่เมื่อนั้นแม่หายหายไวๆนะแม่
จ้า
อาทิตย์หน้าเจอกัน
จ้า
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้าเจอกันนะ
ไปแล้วพี่เปิ้ล
จ้า
จ้า
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เฮ้ยบอกไอ้ด้วยขอบคุณมากลูกแกงฮังเลอะ
เปิดให้นี่บ้างก็ดีลมมันตีเข้ามา
เออลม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 มันมาทางนี้เนาะ
ลมมันเยอะอยู่
อืม
โอ้ย
ตอนแรกแม่งไม่ได้เปิดแล้วเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยลม
แม่เอาวีลแชร์มานั่งตรงนี้เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้
เออ นอนหลับมาตรงนี้
เอาปูนาเอาปลาไปยัง
พี่ปูนาเข้าห้องน้
เออจะเข้าน้ำ
เอาปลาไปยังปลาเปิ้ล
ำค่ะ เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวไปพี่ปูนาเข้าห้องน้
เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งได้เอกสารมาเมื่อไรกุ้งจะบอกพี่ค่อยคุยกัน
แล้วห้องน้ำนี่ใกล้ๆไม่เข้า
ำดีมากพี่ปูนาเข้าห้องน้ำ
เหรอ
แม่หนูไปแล้วนะ
จ้า
ขอบคุณมาก่ค่ะจ้านาย
แม แม่แม่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะแม่ไม่สบายห้องน้ำก็ไม่ได้ขัดใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่จ้ะ โอ้อย่าทำเลยไม่เป็นไร
บ้านก็ไม่ได้ดูดใช่ไหมห้องน้ำไม่ได้ขัดโน่นลูกปลาอย่าลืมปลา
พี่กระเป๋าตังค์ พูดใส่เด็กก็
ไปเปิ้ลไปส่งพี่เขา
ไปเดี๋ยว
แล้วต้องเอาตังค์ไหมนั่นน่ะ
ไม่เอาแล้วน้องเขาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่ได้เอา
เอ้าลืมโทรศัพท์
ลืมอะไรอีกมั้งอะลูก
ลืมโทรศัพท์
อ้าวเออใช่อืม
นี่แม่หนูไปแล้วนะ
โชคดีบอกจอนด้วยคิดถึงนะลูกจ้าจ้าบอกจอนด้วย
โอ้จ้าบายไปแล้วอุ้ยลมเข้าบ้านเย็น เย็นมาก โอ้ย ร้อนเนาะ
ต้องจับแม่ถ่ายคน
มา มา เดี๋ยวเจอกัน thank you thank you
ตาใครเนี่ยเด็กลูกปะเนี่ย
ลูกตาน้องไอ้นั่นน่ะ น้องไอ้
ขับรถดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ปูนากระโปรง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระโปรงเอากระโปรงของมันนำเด้อ
เดี๋ยวคน เดี๋ยวก็ถามว่า เอ๊ะ
ปูนา
จ้า
ไม่ยาพี่หนาหนาว กระโปรงเท่ากับล่างลงไปข้างล่างนั่นแหละ พี่หนีมา
โอ้ยเป็นประจำตัวหนูนะครับ
ถึง officer ครับ โอ้ยกระโปรงแม่เนี่ยแม่ยาจะดอกรถ
หนูขับรถมาวัดไอ้ที่หนูใส่กระโปรงบางเทื่อหนูขับ ไปหอดบ้านเอ้ากระโปรง
โอ้ยกระโปรงอยู่
เห็นเห็ดบ่นั่นพี่เห็นเห็ดบ่นั่นเห็ดเห็ดเพิงแน่นั่น
ไหน
มันกินบ่ได้
ไหน
เห็ดเพิง
โอ้ย
นั่นบ่
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ใบว่าเป็นใบใหม่
บ่แม่นมันแม่นเห็นอยู่แต่ว่ามันกินบ่ได้มันใบ
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งแต่ว่ามันไม่รู้กินได้ป่ะแต่เห็ดพึ่ง
ใบไม้เนาะ
หลังหลังนี่หลังเต้าเอาแต่แอดีเนี่ยนะ
ใบไม้มันปลิวมาทางอื่นบ่
for sale
เออ หลังก็ต่อแต่พอเซลแล้วแถวนี้แม่นหมด
ไอ
บ้านสั่งไม่มันก็สั่งสไตล์ไม่
้ คนไอ้คนสเปนนี่เยอะกับอันคนผิวดำน้องเปิ้นว่า
อืมแม่น
อืม budget กำลังพองามของเขา
อืม เอ๊ะทำไมมันให้ไปอ๋อไปเอาไปก็ไป
เอ้า เมื่อวานพี่มาใส่จากมาจากมาจากออร์แลนโด
ว้าเบื้องหลังคะพัดพัดลอย
เขากำลังสีสอมติใส่อันพายุเขาเนี่ย
เออ พี่มาจากไอ พี่จะตรงออกมาแล้วต้อง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะคะ เรามาเอารถแล้วนะคะ เราจะขับรถกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็คือวัดมงคลรัตนารามนะคะ ทุกคน คุณน่าจะขับรถกลับบ้านแล้วรถคงจะติดหน้าดูเลย เอ้ารถนักเรียนมาแล้วค่ะทุกคนนู่นเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนเลิกเรียนพอดีรถติดค่ะ มา เราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน อาจจะเป็นชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น rush hour เพราะว่ามันเป็นช่วงที่นี่ทุกคนค่ะ เวลาอ่ารถนักเรียนหรือว่ารถรถบรรทุกข้ามทางรถไฟเนี่ยเขาจะหยุดชะลอนะคะ มันเป็นกฎนะคะ แต่ถ้ารถธรรมดาอย่างเราเนี่ยเราไม่ต้องนะคะ เห็นไหมคะแต่ถ้าพวกรถนักเรียนหรือว่าพวกรถพวกไอ้ที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุอายุรถพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชะลอนะคะ ทุกคนค่ะฝนจะตกแล้ว กลับมาเยี่ยม กลับมาจากบ้านแม่จันจิรานะคะ ไปเยี่ยมแม่จันจิรามา โอเค รถนักเรียนเราก็จะตามตัวโอ้ยไม่ทัน ทุกคนไม่ทันไม่ทันไม่ทันอู้อู้รถนักเรียน เกือบไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะ ถนนเส้นนี้รถสิบล้อเยอะมากทุกคนมันเป็น มันเป็นถนนพวกไอ้สาย สายธุรกิจค่ะทุกคนค่ะ รถสิบล้อรถสิบล้อนี่วิ่งจ้าละวันเลยนะคะ ดูสิ